สวัสดีกันด้วยนะฮะขอต้อนรับสู่เกม Unturned นะฮะ ในเวอร์ชัน 3.11.4.0 นะฮะ ก็คือมันได้อัปเดตใหม่แล้วนะฮะ เราก็จะมาดูกันว่ามันอะไรมั่ง นี่ โอ้ยมีชื่อด้วย นี่เอาไปชื่ออะไรเอ่ยอ๋อมีให้เพิ่ม support อ๋อ เดี๋ยว อ๋อ ได้ โอเคนะฮะ ก็คือ วัดไม่มีชุดเลย แล้วก็ไปเล่นกันก่อนดีกว่านะฮะ ก็คือจากอันแรกนะฮะ เรา อินเทอร์เน็ต อู้ เฮ้ย นี่มัน แบบ อ้าว เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูกันนะฮะ ว่ามันคืออะไร ก็เพิ่งอัปเดตใหม่ ก็เพิ่งเปิดเล่นเหมือนกัน ก็ยังไม่รู้เลยนะ มีปลดล็อกรางวัลพิเศษ สำหรับ Welcome to Pre EI อะไรสักอย่าง ฮะ มันคือปุ่มยังเหมือนเดิมหรือเปล่าฮะ อ้าวยังเหมือนเดิม แต่ว่าทำไมหน้าตามันไม่เหมือนเดิมวะ อันนี้คือแผน อ๋อ มีแผนที่มาด้วย มีแผนที่ อ๋อ นี่คือเพื่อนเราใช่ไหม นี่คือคนที่จะมาร่วมรบกับเราตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ โอเค แต่เราไปหาของ เราวิ่งได้ไหมได้ อ๋อ ก็มีแรงเหมือนเดิมนะฮะ แรงรถมีหมด ฮะ โอ้โห อะไรเนี่ย โท กิคาสะ เทรด making out with a zombie เฮ้ย ในนี้มีอะไรเอ่ย มันคืออะไร นั่นอะไร นั่นอะไร อ๋อ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามันคืออะไร เอาทิ้งไปได้ไหม เอาทิ้งได้ โอเค อ๋อ ดับไฟได้ด้วย โอเค ในนี้มีแค่นี้ใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็น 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 กดอะไรวะ ไม่ใช่อันนี้ เอาหมอบแล้วกัน หมอบ เดี๋ยวพิมพ์ถามก่อน อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอถามทำไมมันลำบากงี้วะ ทำไมมันลำบากงี้ ไม่ต้องกลัวผมไม่มีอาวุธ ผมไม่มีอาวุธทำไมมันลำบากจังวะ ผม ไม่ มี อาวุธ ไปไหนแล้ววะ วิ่งได้ปะเอาวิ่งได้นี่ เขามองอะไร ฮัลโหล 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 อ้าว เอ้า เอ้า อะไรวะ โหอุตส่าห์จะเล่นด้วย เอา นี่แล้วกัน ไปเลย refresh ไปเลยโอ้โหเอาอันนี้ดีกว่า4 คนเอง เดี๋ยวมานะครับแป๊บนึงต่อแป้นพิมพ์มา รู้สึกว่าตอนนี้เราจะอยู่กันที่ไหนสักที่หนึ่งขอเสียบนะ ช่องไหนปะ โอเคนะฮะ แล้วก็อยู่กันตรงนี้นะฮะก็คือ จะไปหาคนคนนั้น เฮ้ยเราด้วย เสียดายนะที่เราไม่มีไมค์ กดหมอบ พิมพ์ว่า ไม่มี อาวุธ ครับโอเค ไม่มีอาวุธครับ จริงๆเอาไม่มีอาวุธ บอกว่าไม่มีอาวุธ เฮ้ย คนไทย ดี no ไม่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  เฮ้ยไม่ใช่ดิ N N O no ฮะ No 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 อะไร อ๋อ ให้เลื่อย อ๋อ ให้มาตัดไม้ว่างั้น อ๋อ ไม่อยากได้เลื่อยอ่ะ อยากได้อาวุธอ่ะ มีอาวุธให้ผมไหมอ่ะ เฮ้ยยู ไปไหน อ๋อ thank you ไปแล้วกัน Thank you I เดี๋ยวก่อนนะ I want to follow อะไรดีวะ follow you เอ้ย follow to you ดิ เออ อ่ะ I want to follow to ของตก แป๊บนึงเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมันจะอันนี้ไป เอาจะอ้าว ทำไม <laughs> ต้นไม้มันโค่น เอ๊หรือว่า เขาต้องการสื่ออะไรให้เรารู้ครับ ตอนนี้เลือดเราก็ เสียงอะไรวะ ไอ้จึ๊บ จึ๊บ อ้อ เอ้ย เอ้ย อะไรเอ่ย pick up letter โอ้ย ไม่เอาอะ เมล็ดอะไร ไม่รู้ อุ้ย เสียงอะไรวะ เอ้ย มีเสื้อผ้าด้วย เออ เสียงอะไรวะ โอ้ เห็นละ เสียงอะไร ผมเห็นอย่างนี้แต่ผมรู้เลย อ้าว มองนะ มันมา อุ้ย อ้าว เดี๋ยวขอกดซีก่อน อ๋อ อันนี้คือโบกมือ แล้วถ้าเกิดเป็นอันนี้ล่ะ อ๋อ อันนี้ อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วเอาแขนลงได้แล้ว นะ ขบวนก่อนสับตีนหมา เริ่ม อ๋อ นอนอนอน มันเป็นกระบวนการสับตีนหมา เฮ้ย เรื่อยๆ เฮ้ย มีดปะวะ เฮ้ย ไม่ใช่ เอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เรามีเลื่อย เข้ามา เข้ามาดิ เข้ามาดิ โห เข้ามาดิ โอ้ มีอะไรมั่งวะ ไม่มีเลย ฮะ ไม่เอา เอามาแล้วเหรอ เอามาแล้วก็ทิ้งไป เนื่องจากเราไม่ใช้ เราไปหาที่อื่นต่อ ที่นี่มีไหม เก็บอันนี้มาก่อน มาคราฟผ้า พันแผล ทำไมแถวนี้ซอมบี้มันเยอะจังวะ ไม่เข้าใจ เฮ้ย มีด เอามาเลย ไหนขอคราฟหน่อยดิ นั่นแหละ คราฟมา คราฟมา คราฟมาอีก เนี่ย คราฟ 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 ฮะ คราฟมา นั่นหนอ คราฟมา คราฟได้ปะ ไม่ได้ละ เฮ้ย มีคราฟปืนด้วย มีคราฟบ้านด้วย โอเค ดีมาก เฮ้ย What the มันซ่อมได้ด้วยนี่หว่า เออ ลืมมา ตอนนี้ skill เรามีเท่าไหร่ เอานี่ก่อนดีกว่า healing healing outdoor cooking เอ้ย cooking เอามันได้บ้างไหม ยังไม่ได้ stamina ยังไม่พอ เราถืออันนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ย มีด อ๋อดอ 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 ไปไหนแล้ววะ อ๋อ อยู่ในนี่ ฮัลโหล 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 ทิม อุ้ย ทิม ตะอะ เหมือนบั๊กเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว อ้าว สงสัยมีใครมาสร้างที่นี่ไว้แน่นอนฮะ มันยังนอนไม่ได้ มันยังนอนไม่ได้ ทำไมถึงนอนไม่ได้ ฮะ So following the map that lead to you, the map that lead to you, ain't nothing I can do. Hey นี่ โอ้ เอานี่มาเลย ขวาน เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูหน่อย เราจะเอาขวาน ขวาน ขวาน ขวานไว้ตรงนี้ เราจะเอาผ้าพันแผลไว้ตรงไหนดี เราเปลี่ยนไหม เปลี่ยนจากมีดเป็นขวานแทน อ๋อ ได้แล้ว อุ้ย เมื่อกี้มันไม่มีนี่หว่า อุ้ย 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 ตีดิเฮ้ย โอ้ย จะตายอยู่แล้ว ขอหนีก่อน ขอหนีก่อน โอ้โห เดี๋ยวก่อน ผมนี่ใช้เลย อ้าว แล้วผ้าก๊อซไปไหนแล้ววะ อ๋อ อยู่นี่ใช่ไหม อ่ะ อุ๊ย ใครเขาทักเฟซมา เฮ้ย ใช้ง่าย อ๋อ เฮ้ยยู ใช้ไงวะ ไม่รู้ดิ โยนทิ้งมันเลยแล้วกัน แล้วจะ เอ้า เครื่องดับ เครื่องร้อน ขอคัด วันนี้ก็ต้องจบแค่นี้ก่อนนะฮะ เพราะว่าเครื่องมันร้อน ไม่น่าเลย